อ่ะทีนี้เรามาดูคาบแรกใบแรกก่อนเลย วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ใบแรกครูเบียร์ให้ทำให้เขียนวัฏจักรใช่ไหมลูก วัฏจักรของเต่าทอง เด็กๆเรียนไปแล้ว วัฏจักรของเต่าทองมีอะไรบ้างให้เขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ มีทั้งหมด
ยังไม่บอกนะ
สี่ช่องอ่ะไม่บอกนะ
ยังไม่บอกนะ
อันนี้ครูแพมอธิบายคำสั่งให้ฟังให้เด็กๆทำเองเข้าใจไหมคะ เด็กๆเรียนไปแล้ว
เข้าใจครับง่ายมาก
เข้าใจครับง่ายมาก
อ่ะวัฏจักรเต่าทองมีอะไรบ้างนะคะ มีสี่วัฏจักรนะคะอ่ะมีสี่
ไม่เหมือนกันเลย
ให้เขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ
Very easy
สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่นะคะเขียนลงไปอ่ะในใบแรก ทีนี้ใบที่สองเป็นวัฏจักรของผีเสื้อ วัฏจักรผีเสื้อก็มีทั้งหมดสี่อ่า มีสี่ลำดับ มีสี่ขั้นตอนว่าผีเสื้อเนี่ย เกิดมาจากอะไร พอเกิดเป็นอันนี้ก็จะกลายเป็นผ่านไประยะเวลาหนึ่งเขาจะกลายเป็นอะไร ให้เขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้เหมือนกัน เหมือนกันเลยนะคะ วัฏจักรผีเสื้อ ดูตามรูปแล้วก็เขียนได้เลยนะ ต่อไปวัฏจักรกบ มากบเนี่ยเห็นไหม รูปที่หนึ่งรูปอะไร รูปที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า วัฏจักรกบคืออะไร ให้เด็กๆเขียนลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ แล้วก็ใบงานใบสุดท้ายนะคะ อ่าเดี๋ยวครูแพมย่อลงหน่อย
ผีเสื้อเขาให้ตัดใช่ไหมครับ ให้ตัดแล้วก็พับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวครูแพมจะอ่านคำสั่งให้ฟังนะผีเสื้อ
ผีเสื้อเขาให้ตัดใช่ไหมครับให้ตัดแล้วก็พับใช่ไหมครับ
ให้ตัดแล้วก็พับนะคะ อ่า ทีนี้เด็กๆมาดู เขาบอกว่า
เร็ว
คำสั่งเนี่ย เรื่องวัฏจักรของสัตว์ให้นักเรียนวาดรูประบายสีอธิบายวัฏจักรของผีเสื้อและตัดตามรอยปะนะคะ
ทำเร็ว
พร้อมพับให้เป็นรูปผีเสื้อ เด็กๆเคยเรียนวิชาของคุณครูตอนปสองใช่ไหมลูก ใช่ไหมที่ครูแดงให้น้องพับใช่ไหมลูกที่เด็กๆวาดรูปใช่ไหมที่เป็นรูปตัวตุ๊กตาใช่ไหมคะ แล้วครูแดงให้พับ อ่า พับคล้ายๆกันเลยนะลูก ก็พับไปมันก็จะเป็นรูปผีเสื้อใช่ไหมคะ พอเรากางออกมันก็
ใช่
เป็นใบงานใช่ไหม เป็น วงจรผีเสื้อข้างใน พอเราพับเก็บก็จะเป็นรูปผีเสื้อ เหมือนที่ครูเราเคยเรียนไปตอนปสองครูแพมเห็นอยู่ที่เด็กๆเขียนข้างในระบายสีเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พับนะคะ ให้เป็นรูปผีเสื้อ มีใครงงตรงนี้ไหมลูก มีใครพับไม่ถูกไหม
ไม่มี
มีใครพับไม่ถูกไหมลูก คณพจน์พับถูกไหม
ไม่มี
พลอยไพลินพับถูกไหมลูก
ไม่มีอะไร มีครับ
ปราดพับถูกไหมคะ
ไม่มีงงอยู่
ทำถูกครับ
โอเค อ่ะปสองปีที่แล้วเราเคยทำไปแล้ว เด็กๆน่าจะทำได้นะคะในวงจรในการพับผีเสื้อตัวนี้
ทำถูกครับ
อ่า นี่คือใบประเมินนะคะ ของวิชาวิทยาศาสตร์อ่ะครูแพมอธิบายเรียบร้อยแล้ว ไม่เข้าใจถามเลยนะลูก ครูแพมจะไปดนตรีนาฏศิลป์แล้วนะ อ่า ต่อไปวิชาดนตรีนาฏศิลป์ หน้าแรกเขาบอกว่าให้บอกวิธีขับร้องเพลงที่ถูกต้อง อ่า วิธีการร้องเพลงมีกี่ขั้นตอนอะไรบ้าง ให้เด็กๆเขียนลงไปทั้งหมดนะคะ ในสี่ช่องนี้ อ่า วิธีการร้องเพลงนะคะ มีอะไรบ้างให้เขียนลงไปในช่องนะคะ สำหรับใบแรก
เสร็จแล้ว
อ่า ต่อไปใบที่สอง ใบที่สองเนี่ย ให้นักเรียนเลือกฟังเพลงมาหนึ่งเพลงนะคะ ไม่ว่าจะเพลงใกล้รุ่ง
ผมทำเสร็จแล้ว
อ่า เพลงยามเย็น เพลงสวัสดีปีใหม่ แล้วก็
ยามเย็น
วิเคราะห์ อ่าวิเคราะห์แล้วก็บันทึกผลการเพลงที่ฟังนะคะว่า
ของผมยามเย็น ของผมยามเย็น
อ่า ยามเย็น อ่า เป็นเพลงพระราชนิพนธ์หมดเลยนะทั้งหมดเนี่ย
ยามเย็น
สามเพลง ยามเย็นใกล้รุ่งนะคะสวัสดีปี
ของผมยามเย็น
ก็เพลงยามเย็นมัน
ใหม่
เป็นเสียง
ของผมยามเย็น
เป็นเสียงสูง
อ่า เด็กๆเรียนไปแล้วใช่ไหม เพลงใกล้รุ่ง อ่า ก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์เหมือนกัน
แล้วก็เพลงยามเย็นมัน
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพลงพระราชนิพนธ์
เป็นเสียง
มีชื่อเพลงว่าอะไรที่เด็กๆฟัง
ต่ำเอ้ยเสียงสูงพูดผิด
แล้วก็เขียนว่า เป็นเพลงจังหวะอะไรนะคะ เนื้อหาเพลงเกี่ยวกับอะไร
จังหวะ
มีความรู้สึกอย่างไร อ่า นักเรียนรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ฟังเพลง ใช่ไหมคะ ให้เขียนลงไปในช่อง ทีนี้ อ๋อโอเค
จังหวะ
ต่อไปกิจกรรม
ช้า
ทีนี้เด็กๆมาดูกิจกรรม กิจกรรมเนี่ยให้นักเรียนร้องเพลงประกอบท่าทาง
เสียใจ
เพลงช้าง เพลงช้างร้องไงช้างช้างช้าง
เหมือนตอนเย็น
ใครร้องช้างห้าช้าง บางคนร้องช้างไม่เหมือนกันนะ ช้าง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 
เอาเอา
บางคนร้องช้างช้างช้าง
เอา ไก่
ใครร้องช้างห้าตัว
ไก่ไก่ไก่เอาไก่ไก่
โอ้
ใครร้องช้างห้าตัว
จางเลย
เอาไก่ย่าง
ผมเอา
ย่าง
ผมเอาปีกไก่ ผมชอบ ผมไก่ไก่
ไก่
ไก่ย่างถูกเผาอย่างนี้เหรอ
ไก่ผมเอาไก่ไก่
เออทุกคน
ไก่ย่าง
ช้างช้าง
เวลาอัด
ไก่ย่าง
เต้นไง
คลิปอะอย่าลืมคุณครูนะ
ผมเอาไก่ย่างผมเอาไก่
ช้างเต้น
การแต่ง
ย่าง
ยังไงอ่ะ
กายอะ
ไก่ย่างผมเอาไก่ย่างผมเต้นเหมือนในฟรีไฟเลย หรือปอปอปอ ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวดูคลิปแล้วดูคลิปแล้วก็น่ารัก ไก่ย่างอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นไก่ย่างใช่ไหมเพลงช้างอย่างเงี้ย
อ่า อย่างที่ครูพิมบอกนะเด็กๆเวลาอัดคลิป
เออดูคลิปแล้วก็น่ารักแต่ว่าทุกคนอย่าลืมในเรื่องของอัดคลิปอะการแต่งกายนะคะ
ถ้าเกิดเด็กๆใส่ชุดก็ให้มันเรียบร้อยนิดนึง แต่ถ้าเป็นชุดพละก็ได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆมีชุดพละทุกคนอยู่แล้วใส่ชุดพละมันจะได้เรียบร้อยเนาะ
ถ้าไม่สะดวกก็อาจจะเป็นชุด พละเนาะที่ง่าย
แล้วก็ได้เก็บไว้ดูด้วยนะคะ อ่า
เปิดไม่มี ครับ
อ่า ครู อ่ะ คุณครูชัดบอกว่าให้ร้องเพลงช้างให้เลือกมาหนึ่งเพลงใช่ไหม
ๆใช่
ร้องเพลงช้างหรือเพลงไก่ย่าง แล้วก็ปรบมือประกอบจังหวะเพลง อัดคลิปส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ อ่า บางคนก็ร้องเพลงช้างไม่เหมือนกัน
เปิดไม่มี
ครูแพม แต่ก่อนครูแพมร้องเพลงช้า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 ง เพื่อนครูแพมบอกว่าช้างมีสามตัว ตกตกลงมีกี่ตัว
มันจะมีช้างสามคำมีห้าคำนะ
เราร้องเวอร์ชันไหนแล้วครูแพมร้องเวอร์ชันห้าตัว
เออ
อ่ะห้าเวอร์ชัน
อ่ะช้างมีกี่ตัวเออมีกี่ตัวมีกี่คำมันจะมีช้างสามคำมีห้าคำนะ
เด็กๆร้องช้างกี่ตัว สามหรือห้าตัว
เราร้องเราร้องเราร้องเวอร์ชันไหน
ร้องช้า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 งหรือว่าช้าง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 
เวอร์ชันช้างห้าตัวหรือช้างสามตัว
ช้าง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  ห้าเวอร์ชัน
อ๋อแสดงว่ารุ่นใหม่คือร้องเพลงช้างสามตัว
ครูแพมเคยดูหนังเรื่องนึงแล้วเขาถามปัญหาชาวเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย
สาม
ช้าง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 เออหรือว่าช้างช้างช้าง
ของผมช้างช้างช้าง
อ๋
ช้างช้าง
อ่าทีนี้ใบ
อ
ช้าง
งานดนตรีเสร็จแล้วนะคะครูแพมอธิบายแล้วนะคะเด็กๆไปทำให้เรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายนะคะใบงานเรื่อง
เออ เออคนละเวอร์ชันนะ
สุขศึกษาใบประเมินสุขศึกษา
มันจะเป็นแบบ
ใบประเมินสุขศึกษาเนี่ย
อืม
ใบประเมินสุขศึกษาหน้าแรกนะหน้าแรกเขาบอกว่า
มีช็อกโกแลต
ให้นักเรียนอธิบายนะคะความหมายของการสัมผัสที่ดีและสัมผัสที่ไม่ดีอ่าเด็กๆเรียนไปแล้วการสัมผัสที่ดีคืออะไร การสัมผัสที่ไม่ดีคืออะไรนะคะเหมือนเวลาเด็กๆถูกเนื้อต้องตัวเพื่อนเนี่ยอาครูแพมยกตัวอย่างใช่ไหมเวลาผู้หญิงกับผู้หญิงโดนเนื้อต้องตัวกันเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เวลาผู้หญิงกับผู้ชายนะคะแต่เนื้อต้องตัวกันเนี่ยก็ต้องดูดีๆนะลูกนะการสัมผัสที่ดีและที่ไม่ดีนะอ่ะอันนี้เด็กๆเรียนมาแล้วน่าจะทำได้นะคะ แล้วก็หน้าที่สอง หน้าที่สองเนี่ยเรื่องการหลีกเลี่ยงและป้องกันพฤติกรรมนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศเด็กๆเห็นข่าวไหมทุกวันเนี้ย เนี่ยเด็กๆต้องเรียนเยอะๆนะพวกเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นไหมเขาหลอกเด็กไปไหนอ่ะเด็กดูข่าวไหมพาไปทำไม่ดีไม่ร้ายพาไป ฆ่าหมกป่าอย่างเงี้ยเห็นไหมเวลาไปไหนอย่าไปคนเดียวนะอยู่กับผู้ปกครองนะลูกเวลาเด็กๆไปห้างหรือว่าออกไปข้างนอกไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
ครู ผมเห็นว่าเรื่องอะไรต่าง
อย่าไปไหนคนเดียวเวลาไปไหนพาผู้ปกครองไปด้วยมันอันตรายเห็นไหมข่าวทุกวันเนี้ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
เห็น
เด็กโดนฆ่าข่มขืนนี่มันเรื่องจริงนะ
ดูครับ
เขาบ่นอะไรเนี่ยใครบ่นอะไรให้ครูแพมฟังเนี่ย อ่ะ การล่วงละเมิดทางเพศคืออะไรอ่ะทีนี้ให้เด็กๆเขียนอธิบายลงไป
ครูครูเห็นผมไหม
แล้วก็คำสั่งอ่ะ
ครูเห็นผมไหูม
คุณคร อ่ะ ครูเทพบอกว่าให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอการแต่งกายที่เหมาะสมกับกาลเทศะในเวลาอ่ะ
หนูเห็นผม
และเวลาในการอธิบาย
ทีละสิบทีละสิบ
อ่ะก็คือให้นักเรียนแต่งตัวให้เหมาะสมตามกาลเทศะ ไปเที่ยวแต่งตัวยังไง มาโรงเรียนแต่งตัวยังไงนะคะ ไปงานศพงานแต่งงานสังสรรค์แต่งตัวยังไง
จิตตา
แล้วก็อธิบายนะคะ เวลาแต่งตัวแต่งชุดนั้นนะลูก แล้วก็อธิบายมานะคะ ไม่ต้องถึงสามนาทีก็ได้ แต่อยู่ในเวลาสองหรือสามนาที โอเคไหมคะ อ่ะ มีแค่นี้สามวิชา
ครูของผมอาจจะประมาณห้านาที
โอ้โห
เพราะว่า
เอาเกรดสี่ไปเลย
เพราะผมต้องเดินขึ้นลง
เอาเกรดสี่ไปเลย
เพราะว่าผมต้องเดิน
ทุกคนเขาให
เพราะว่าผมต้องเดินขึ้นลงขึ้นลง
้อธิบายการแต่งกายนะ คือไม่ต้องไม่ต้องถอดออกแล้วก็ใส่ใหม่อย่างนี้นะ
อ่ะ
ครูก็ว่า
อ่ะ ไปวัดแต่งกายยังไง
ให้อธิบายนะวิธีการแต่งกายนะ ไม่ไม่ใช่แต่งมาแต่งให้คุณครูดูอย่างนี้นะ
ครูของผมอาจจะ ประมาณห้านาที
แต่งเราต้องพูดด้วยนะลูก
เพราะ
อธิบายด้วยว่า
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินขึ้นลง
ไปวัดต้องแต่งตัวเรียบร้อย เพราะอะไร
เพราะว่าผมต้องเดิน
ทำไม
ใช่
อ่า
ทุกคนเขาให้อธิบายการแต่ง
เพราะว่าผมต้องเดินขึ้นลงขึ้นลง
ไม่เกี่ยว
กายนะคือไม่ต้องไม่ต้องถอดออกแล้วก็ใส่ใหม่อย่างนี้นะ
เออ กาลเทศะลูกมันอยู่กับกาลเทศะ
ครูก็ว่างั้น
พูดไม่ตรงปก
ให้อธิบายนะ
มามาแล้ว
อะไรคะว่า
วิธีการแต่งกายนะไม่ไม่ใช่แต่งมาแต่งให้คุณครูดูอย่างนี้นะ
ผมบอกว่าเพื่อนพูดไม่ตรงปก
อ๋อ อ่าใช่เพื่อนพูดไม่ตรงปก
อ่ะทีนี้
เออ
แสดงว่าทุกคนทำใบงานเสร็จแล้วอะดิใช่ไหม
ใช
บางคนเส่ร็จหมดแล้วก็มีค่ะ
เพราะโควิดระบาดอยู่
อ๋อ แล้วรู้เปล่าว่าต้องส่งวันไหน
ไม่เกี่ยวเออ กาลเทศะลูกมันเหมาะกับกาลเทศะ
อ๋อ
พูดไม่ตรงปก
ยังไม่ได้บอกไปใช่ไหม อาจจะบอกก่อนล่วงหน้าเลย
อะไรคะนาวา
อ่าเดี๋ยวจะบอกแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะคะ
ผมบอกว่าเพื่อนพูดไม่ตรงปก
แต่ว่าบอกล่วงหน้าว่าส่งวันที่สิบแปดกับ
อ๋อ เออใช่เพื่อนพูดไม่ตรงปก
เก้านะคะ ภายในวันที่สิบแปด
เพราะว่างั้นไงวะ
แสดงว่าทุกคนทำใบงานเสร็จแล้วอะดิใช่ไหม
ทำ ได้
ผมทำเสร็จหมดแล้วที่คุณครูเรียกมานะครับ
งาน เก้าเก้า
อ๋อแล้วรู้เปล่าว่าต้องส่งวันไหน
จะสิ้นปีแล้วทุกคน
เออเรื่องนี้ยังไม่รู้
สิบเก้ากันยา
อ๋อยังไม่ได้บอกไปใช่ไหมอาจจะ
สิบแปด สิบเก้าเมื่อกี้คุณพิมพ์แจ้งไปแล้วนะ
ไม่ครับ
บอกก่อนล่วงหน้าเลย
ทีนี้ต่อไป
อ่ะเดี๋ยวจะบอกแจงไปอีกทีหนึ่งนะคะ
เด็กๆ อ่ะทีนี้ปิดไมค์คุณแทนที่จะแจ้ง
แต่ว่าบอกก่อนล่วงหน้าว่าส่งมาในสิบแปดกับสิบเก้านะคะภายในวันที่สิบแปดสิบเก้ากันยานะเด็กๆ
เดี๋ยวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป คาบการบ้านนะคะคุณครูเนี่ยจะส่งลิงก์ให้เด็กๆ
ยี่สิบแปดสิบ
ต้องน
ในซูม
เก้ากันยา
เข้าใจไหมลูก
ำใช่ต้องนำใบงาน
เดี๋ยวเราจะ
สิงหา
มาส่ง
ทดลองเข้าซูมกัน
กันยาตุลาพฤศจิกา
บางคนเข้าเป็นแล้ว แต่บางคนเนี่ยยังเข้าไม่เป็น
ว่า จะสิ้นปีแล้วทุกคน
เดี๋ยวต่อไปคาบการบ้านเราจะเรียนกันในซูม
อีกสองเดือน
โอเคไหมคะ เพราะว่าวัน
สิงหากันยา
สามเดือน
ที่ยี่สิบเอ็ดเด็กๆจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการเข้าซูมเนาะเราจะได้คล่อง
ตุลาพฤศจิกาผ่านมาแปดเดือน
เพราะว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด
ไวมาก
แปดปี
ก็ถึงเวลาเด็กๆจะได้เข้าเรียนจะได้ไม่มีปัญหา
อีกแค่สี่วันเอง
โอเคไหมลูก วันที่ยี่สิบเอ็ดเราจะมีค่ายสัน
เดี๋ยวขอ
สิงหากันยา
คุณครูครับ คุณครูครับ
ครับ
เดี๋ยว